สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คือตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งในโซเชียลมีเดีย ที่เราไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จัก คนนี้หรือเปล่า แต่ว่าเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ แต่เป็นชาวต่างชาติ ที่เขามีช่องใน YouTube ว่า The Wizard List ที่เขาเนี่ยก็เป็นแนวจิตวิญญาณเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า เขาก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเป็น อินฟลูเอนเซอร์ที่เขาเรียกว่า เป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้กำลังใจผู้หญิงหรือว่าแบบมาบอกผู้หญิงว่า คือเขาเรียกว่าอะไร หลายเรื่องเนาะทั้งเรื่องแบบ confidence ความมั่นใจหรือว่าอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ self development นี่แหละการพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่ง เธอเนี่ยได้ถูกนอกใจโดย คู่หมั้นของเธอนะคะ ซึ่งก่อนที่จะโดนนอกใจเนี่ย เธอก็ได้ตั้งท้อง4 เดือนนะคะ ตอนนี้กำลังท้อง4 เดือน แล้วก็ โดนผู้ชาย ก็คือนอกใจนั่นแหละ ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดได้ว่า เราอยากทำคลิปนี้นะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนที่ มีโอกาสได้มาดูช่องเรา เกี่ยวกับ truma หรือว่าปม ที่จะนำไปสู่ relationship คือทุกคนเชื่อไหมว่า relationship นะคะ โดยเฉพาะ romantic relationship หรือว่าแฟนน่ะ มันเป็นสิ่งที่โคตรจะพิเศษ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่สะท้อน truma หรือว่าปมที่ เรากำลังติดค้างอยู่ เนาะ ซึ่ง สำหรับเรานะ เรามี relationship จริงจังเนี่ยแค่สองคนนะคะ แต่ สองคนเนี้ยคือของจริงสำหรับเราเลยในชีวิตก็คือ เป็นสิ่งที่ รู้เลยว่าปมในวัยเด็กของเราคืออะไร เราจะเล่าให้ฟัง ชีวิตเราเนี่ย หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่า เราเป็นคนที่สูญเสียพ่อไปตั้งแต่เด็กๆนะคะ เอาง่ายๆว่า แล้วก็เป็นคนขาดพ่อคนหนึ่งเป็นคนขาดชีวิตเราขาดพ่อ โตมามีแต่แม่คนเดียวนะคะ แล้วก็ แม่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบเหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นมากเท่าไหร่เพราะว่าแม่ก็ทำงานคนเดียว ลูกสามคน แม่ก็โอเค ไม่ค่อยได้ให้ความอุ่นเรา ซึ่ง เราก็โตมา โดยที่ไม่มีพ่อ ซึ่งเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นอะไร เรามีปมอะไร เรานู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหม จนเราโตมา เราก็มีโอกาส เดทกับผู้ชายคนแฟนคนแรกใช่ไหม ซึ่งการที่เราไม่มีพ่อนะคะทุกคน มันทำให้ เราไม่รู้จักความรักที่ได้เกิดจากผู้ชายอ่ะ ความรักที่เกิดจากผู้ชาย ซึ่ง Red flag ใน relationship ที่ทุกคนควรรู้คือ 1ถ้าเกิดว่าเพิ่งคบกันนะคะ แล้วผู้ชายพูดว่าอยากแต่งงานกับเรา อยากแต่งงานกับเรา อยากมีลูกกับเรา เธอเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิต คือ red flag พูดได้เลยว่า red flag คือมันตลก คือคนแบบยังไม่รู้จักกันเลยทุกคน แต่แบบพูดทุกอย่างแบบเฮ้ยมึงคือคนที่ดีที่สุดในชีวิต มึงคือคนที่กูใฝ่ฝันแบบพูดแบบอึ้ง ซึ่งอันนี้คนแรกนะ ส่วนคนที่สองนะคะ พอกันเลยพูดว่า ครั้งแรกที่เห็นเราก็รู้แล้วว่าคนนี้คือแม่ของลูก คือกูอึ้งแบบฮะ คือเราอึ้งมาก จริงๆเราอึ้งแบบสุดๆ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรไง เราแบบไม่ได้สนใจ เพราะว่าสำหรับเราเราคิดว่ายังไงเราก็ได้เรียนรู้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ แต่เราอึ้งกับคำพูดนั้น แต่เราไม่ได้แบบว่ามองว่าเป็น red flag แต่อันเนี้ยเราจะบอกทุกคนว่ามันเป็น red flag เพราะว่าคือ relationship หรือว่าความรักนะคะ ทุกคนมันเกิดจากการ build หรือว่าการสร้าง มันไม่ได้เกิดจากการเขาเรียกว่าอะไร แค่เห็นแล้วรักอะคือนึกออกไหม คือมันไม่ได้เกิดจากการที่เห็นแล้วรักนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งคบหรือแบบแป๊บเดียวแล้วแบบคือความรักมันร้อนแรงมากเนี่ย ภายในเวลาอันสั้นนะคะ เราบอกเลยว่า red flag แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังจากเขาเรียกว่าอะไร จากผู้ชายแล้วกันในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ คือเราคิดว่าผู้ชายอ่ะ คือผู้หญิงอะค่ะ เป็นมนุษย์ที่ชอบเชื่อคำพูด แล้วก็อิกนอการกระทำ คือเราอะไม่ควรที่จะเชื่อคำพูดของผู้ชาย แต่ไม่ได้ดูการกระทำของเขาเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอะที่เอาไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายก็ได้ทุกคน เอาเป็นแบบเรื่องปกติอะถ้ามีใครในชีวิตเราที่แบบพูดอย่างแต่ทำอย่างอะไม่ว่าเขาจะเป็นแบบเรื่องอะไรก็ตามนะคะทุกคนแบบไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ แค่เรื่องชีวิตประจำวันอะคือคนที่ไม่สามารถรักษาคำพูดของตัวเองได้อะก็แสดงว่าคำพูดของเขาเนี่ย มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลย ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ใครสักคนไม่รักษาคำพูด บอกไว้ได้เลยว่า red flag red flag มาก แล้วก็คนที่เขาเรียกว่า มันดูดีเกินจริงอะแบบเหมือนกับมันดูดีเกินจริง ส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นแบบ love bombing love bombing ก็คือการที่แบบว่าทำให้เราตกหลุมรักเขามากๆอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเรามองว่าพวกเนี้ยเป็น red flag หมดเลย การที่อะไรมันดู แบบดีจริงๆจริงๆแบบมากๆอะ ซึ่งเราเคยเจอผู้ชายที่มาจีบเราแบบไม่ได้แบบเป็นคนที่อยู่ใน relationship นะคะ คนที่มาจีบจริงๆแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เราคิดว่าคนที่แบบมาจีบแบบดีจริงๆอะเขาจะไม่ได้บ้าแบบ คือแบบหลงอะ คือเขาจีบตามภาษานึกออกปะ จีบตามภาษาคือเปรียบเทียบนะคนที่แบบ บ้าคือคนที่แบบว่า บอกว่าโห รักเรามากแค่ไหนแค่แบบไม่ถึงอาทิตย์อะ คือนึกออกปะ แล้วก็แบบคือความรู้สึกอะนะ คนที่เป็นปมมาเจอกันอะทุกคนคือปมมาเจอปมอะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยคนนี้แม่งดีที่สุดแบบไม่เคยเจอใครแบบดีเท่านี้คือถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยนะถ้ารู้สึกแบบเนี้ย ในขณะที่เรากำลังเดทผู้ชายภายในเวลาอันสั้นอะ แสดงว่าผู้ชายคนนั้นอะกับปมของเราอะมันคลิกกันพอดี มันคลิกกันพอดี เพราะว่ามันอะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรู้สึกขนาดนั้นกับคนที่เราเพิ่งรู้จัก ในระยะเวลาแบบ เดือนไม่เกินเดือนนะทุกคน ซึ่งเราเคยมีคนหนึ่งที่เขามาจีบเราแต่คนเนี้ย คือไม่เราแบบไม่ได้รู้สึกแบบ คือ spark แรงแต่รู้สึกว่า อ๋อรู้แล้วว่าคนดีเป็นยังไง คนดีคือ ต่อให้เขาทักเรานะในที่สาธารณะเนี่ยเขาจะทักอย่างสุภาพ ไม่มีร่องรอยของความ ลัชหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ลัชนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเหมือนคน เจ้าชู้อะเวลาแบบไม่ใช่คนที่แบบไปเรื่อยอะแน่นอนคือเขาก็จะทักแบบสุภาพมากแล้วก็ เขาจะทำอะไรด้วยความระวังตัว และก็ไม่ก้าวข้ามขอบเขตของเรา แต่ว่าไอคนที่แบบ มันแบบเป็น red flag อะมันจะแบบก้าวข้ามเขตแล้วก็ จะพูดมากกว่าปกติ จะหยอดมากกว่าปกติ แล้วก็จะแบบ ทำตัวแพรวๆเกินจริงนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจแบบ มั่นใจแบบว่าสุดๆอะว่าโอเค กูจีบคนนี้ได้แน่ ซึ่งคนแบบเนี้ย เราบอกเลยนะ คนที่แบบ มาจีบแล้ว มันทำตัวมั่นใจว่ากูจีบมึงติดแน่นอน คนพวกเนี้ยเป็นคนที่ ไม่ สำหรับเราเราคิดว่า red flag สำหรับเราคิดว่า red flag เพราะว่า คนที่เขาแบบ รักจริงๆอะ เราคิดว่าเขาไม่อยากทำให้มันพัง เขาจะค่อยๆเรียนรู้เราอย่างช้าๆ อย่างเช่นคนที่แบบมาชอบเราที่แบบดีอะ แต่เราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ เขาเรียนรู้เราอย่างช้าๆจนเขารู้ว่าเราอะเป็นคนชอบดื่มกาแฟ แล้วก็เขาก็ไปเที่ยวเชียงราย แล้วเขาก็แบบเหมือนซื้อกาแฟมาฝาก ซื้อแบบ Coffee Bean มาฝากเรา คืออันเนี้ยคือคนแบบไม่ใช่ red flag แต่คนที่ red flag อะคือแบบ มันจะแบบว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าทำอะไรแบบนี้เลย เพราะว่ามันมั่นใจว่าแบบ มันจีบเราติดแน่ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่ red flag อะคือคนที่เขาจะค่อยๆศึกษาเรา แล้วก็จะเกรงใจเรา แบบมากๆ เกรงใจแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกว่า เขาจะแบบว่า คือไม่ได้มีเป้าหมายว่ากูจะต้อง จีบคนนี้ให้ติดให้เร็วที่สุดอะ ซึ่งเชื่อไหมว่าคนที่เคยจีบเราแบบดีอะ คือเราเคยเจอเขาแค่แบบครั้งสองครั้งใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ต้องกลับ ประเทศ กลับประเทศ คือเขาว่าแค่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วคนนั้นอะก็ คือ พอเขาแบบเขาก็วางแผนที่จะแบบกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเจอเราอะ คือคิดดูนะ แล้วแบบคือเรารู้เลยว่าเขาแบบไม่สนใจผู้หญิงเลย สักคนเดียวแบบ คือมันรู้อะมันรู้เลยว่าแบบคนนี้แบบไม่สนใจใครเลย แบบไม่มีความ lust ไม่มีความ lust ไม่มีความ lust เลย แล้วเขาก็จะแบบ คือต่อให้ เขาจะจีบเราติดหรือไม่ติดอะ เขาก็จะเหมือนกับ รู้สึกดีที่ได้ทำทุกอย่างอะ แบบคือเข้าใจปะแต่คนที่แบบเป็น red flag อะคือ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นก็จะแบบว่า ด่าผู้หญิงเลย อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้มานะคะ จาก คือเหมือนกับรัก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 อยู่ดีๆ ก็จะแบบบอกว่าเราไม่ดีอ่ะไปบอกคนอื่นเลยว่าเราไม่ดีทั้งที่แบบ กูยังไม่ทำอะไรเลย กูยังไม่ทำอะไรเลย แล้วก็คนพวกนี้จะเป็นคนที่แบบ พูดไม่ตรงกับตัวเอง แล้วก็จะเขาอะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเราต้องสังเกตให้ดี คือเขาอะจะ เขาเรียกว่าแสร้งทำตัวเหมือนกับว่าเขาอะเป็นคนแบบประเภทเดียวกับเรา ทั้งที่จริงๆอะอาจจะไม่ใช่ ทุกคนฟังเรานะว่า ถ้าทุกคนเจอใครแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมแม่งเราเหมือนกันขนาดนี้ มึงระวังไว้ได้เลยว่า คนนี้อาจจะเป็น red flag นะคะ คนเราอะไม่มีใครแบบ เราเชื่อไม่มีใครเหมือนกัน แบบไม่มีใครเหมือนกัน แล้วมันไม่มี เราไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเจอคนที่แบบ มันทำแบบ อุ้ยเหี้ยกูไม่เคยเจอใครที่แบบ มันเป็นเหมือนเราขนาดนี้เลยอะอย่างเงี้ย คือเราคิดว่ามันเป็น red flag เพราะว่า ตอนนั้นนะ ตอนที่คนที่เป็น red flag มาจีบเรานะคะ คือแบบมันจะแบบสืบหมดเลยว่าเราเป็นยังไง แล้วมันจะแบบ copy mechanism แบบทำตัวว่าแบบกูกับมึงเข้ากันได้ทุกเรื่อง แต่ทุกคนพอเราแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าศึกษากัน เรารู้ว่า คนนี้ fake เรารู้ไง เรารู้ อันนี้คือเป็น ความสังเกตของเรา เพราะว่าเราเคยเจอคนแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครั้งที่สองมันก็เลยแบบ โอเครู้ละ ว่าคนนี้ fake อันนี้ระวังนะ คือ red flag อีกเรื่องนึงที่เราจะบอกก็คือ อย่า ถ้าเกิดว่าใครที่มันดูเหมือนเรามากเกินไปอ่ะ ให้สังเกตดีๆว่าจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง แบบเหมือนเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ปะเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วเราก็เป็นคนแบบ ชอบเรื่องจิตวิญญาณอะไรเงี้ยในการนั่งสมาธิการแบบนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางคนมันก็ก๊อปปี้ทำเป็นเหมือนกับว่ากูด้วยอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะ มันดีปอะในการฝึก แต่ที่เราบอกว่าเราอะมีปมเรื่องพ่อ เรามีปมเรื่องพ่อ แล้วก็ มันก็เลยทำให้เราแบบ เหมือนกับขาดความรักที่ จาก เขาเรียกว่าอะไรพลังงานมัสคูลินอะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าตอนที่เวลาเรามีใครที่มันแบบมันรู้สึกมันเข้าใจเรา ซึ่งมันเกิดจากความเฟกนะที่บอกว่ามันดูเหมือนเรามาก แล้วก็เข้าใจเรามากเหมือนที่แบบเราต้องการจากพ่อเรา ซึ่งเราอาจจะแบบไม่ได้สิ่งนี้ มันก็เลยทำให้เราแบบอาจจะแบบลืม สังเกตตรงนี้ไป ซึ่งอันนี้มันก็คือปมที่เราอะมี ซึ่ง คนที่แบบชื่อลิสอะที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาก็มีปมเรื่องพ่อเหมือนกัน คือเขาโดนพ่อ abuse ใช่ไหมคะ แล้วก็ ไอ คู่หมั้นเขาอะ เคยพูดว่าเขาอยากแต่งงานกับคนนี้ตั้งแต่แบบรู้จักแบบกัน36ชั่วโมง อันนี้ก็คือ red flag red flag จริง แล้วก็ บางคนก็แบบว่าเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับ ทำเป็นแบบว่าเป็นคนประเภทเดียวกับเรา ซึ่งคนนั้นอะก็ทำเหมือนกัน ซึ่งเราอะก็รู้สึกว่า คือมันไม่เกี่ยวนะทุกคนว่าเราจะสวยแค่ไหนประสบความสำเร็จแค่ไหนจะเป็นคนดีแค่ไหน ผู้ชาย ถ้าเหี้ยคือเหี้ย ถ้าเหี้ยคือเหี้ยแล้วอย่าเอา ความที่แบบโดนผู้ชายเหี้ยใส่อะมาตีความว่าเฮ้ย เราไม่ดีพอ ไม่เกี่ยวนะคะ อย่างที่บอก without เนี่ยมันไม่ได้สถานการณ์ภายนอกเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกอะไรถึงตัวเราเลย การที่คนแต่ละคนอะพูดอะไรออกมาทำตัวแบบไหนเนี่ย มันสื่อถึงตัวตนของเขานะคะ ไม่ใช่ตัวตนของเรา ซึ่งทุกคนเชื่อไหมว่า คนที่เป็น red flag อะที่เคยคบกับเรา เขาพูดกับเราว่า Natchaรู้ปะว่าเขาดีใจมากที่เขาอะไม่ได้เจอเราใน dating app ซึ่งเราอะไม่มี dating app เราไม่มี dating app ก็เจอกันโดยความบังเอิญ มีสถานการณ์ที่ทำให้เจอกันและมีโอกาสได้คุยกัน แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า คนนี้เลิกกับเราไม่ถึง1วัน คือเล่น dating app แล้วตอนที่คบกับเราเขาก็ไม่ได้ลบ dating app ด้วยนะ คือแบบ อันนี้คือดูได้เลยว่าเห็นป่ะว่าพฤติกรรมไม่ตรงกับเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ตรงกับคำพูด ซึ่ง เราอะเป็นคนที่ตอนที่เราอยู่ใน relationship อะเราไม่ค่อยเช็คอะเราเหมือนแบบเราไม่ได้เช็คอะไรเลย ซึ่ง เราก็ไม่รู้นะว่าเช็คมันดีหรือว่ามันไม่ดีแต่ว่า คือเราแบบไม่ได้สนใจตรงเนี้ย แต่เราก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะคะ ว่า อ๋อเขาเป็นแบบนี้หลังจากที่เลิกไปแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบดูโทรศัพท์ดูอะไร กันอยู่แล้วจนเราก็เพิ่งมารู้ทีหลัง แล้วก็เราอยากให้ทุกคนอะ compromise หรือว่าประนีประนอมให้น้อยที่สุด กับ เวลาที่เราเดท เพราะว่า คือทุกคนคิดดูนะว่าถ้าเรื่องเล็กๆอะที่เรารู้สึกว่า เราไม่โอเค แบบคือทุกคนผู้หญิงทุกคนนะคะ เราอยากให้ทุกคนมองว่า ถ้าเราสามารถเลือก ใครก็ได้ในโลกเนี้ย คือแบบนิสัยนะ คือเราจะยัง เอาคนนี้อยู่หรือเปล่า คือแบบหมายถึงว่าถ้ามันมีนิสัยอะไรบางอย่างอะทุกคนที่ทุกคนรู้สึกว่ารับไม่ได้อะ เราอยากให้ทุกคนอะแบบเหมือนกับค่อยๆลดคะแนนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ ถ้าเป็นนิสัยอะไรที่รู้สึกว่าแปลกอะ ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็เวลามีสัญชาตญาณอะไรที่บอก เกี่ยวกับคนนั้นอะก็ให้เชื่อไว้นะคะ เพราะว่า สัญชาตผู้หญิงอะ พลังงาน feminine อะทุกคน ยิ่งถ้าเกิดว่าใครอะทำงานภายในมากเท่าไหร่แล้วพลังงาน feminine สูงอะ intuition นะคะ หรือว่า sense สัญชาตญาณอะก็จะยิ่งสูง มากขึ้น แล้วเวลาที่เราได้รับ สัญชาตญาณอะไรเกี่ยวกับ relationship ของเราอะเราอยากให้ทุกคนเชื่อ เพราะว่าเราอะเคยเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ignore มาแล้ว ก็คือไม่ได้สนใจตอนที่สัญชาตญาณเราบอก ซึ่งสัญชาตญาณเราอะ ชัดขนาดที่ ทุกคนเชื่อไหมว่าเรานั่งสมาธิอยู่ใช่ปะคะ แล้วเราลืมตาขึ้นมา หลังสมาธิอะ เราเห็นหน้าคนนั้นอะ กลายเป็นแบบปีศาจ ปีศาจแบบร้ายอะแบบคือเป็นแบบ devil เลยอะ แล้วเราก็อึ้งแล้วเราก็กระพริบตาแบบเนี้ย แล้วมันน่ากลัวมากเลยนะแบบ มันน่ากลัวจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปแล้วก็ เราเห็น red flag หลายอย่างแต่เราไม่ทำเราไม่ทำเราเป็น <laughs> เราปล่อยเราบ้า ซึ่ง เราก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเจอ red flag อะ ให้เลือกตัวเองไว้ก่อน เพราะว่า คือ เราสามารถเปลี่ยนแฟนได้ unlimited นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับใครหรือว่าอะไรไม่ว่าเราจะคบกันมานานแค่ไหนเพราะว่า คือเราทุกคนอะมีเวอร์ชั่นที่เราอะจะเป็นแฟนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอะฝ่ายตรงข้ามอะเขาไม่ได้ embody เขาไม่ได้อยู่ใน สปิริตที่เขาเหมาะกับเราอะค่ะทุกอย่างมันก็เบรกอยู่ดี ซึ่งทุกคนเชื่อไหมว่าเราอะเลิกกับแฟนเก่าเราไปใช่ไหม แล้วเราไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันเหมือนคนเดินสวนกันเนี่ย แล้วเรามีโอกาส ได้สบตากับแฟนเก่า ทุกคนเชื่อไหม ว่าเรารู้เลยว่าคนเนี้ยมันไม่ใช่คนที่เราเคยคบด้วย คือแบบเชื่อป่ะว่าเรารู้สึกอย่างนี้เลยรู้สึกว่า คนนี้เป็นใครวะแบบ คือแววตาแบบทุกอย่าง ทุกอย่างอ่ะ มันจะรู้เลยว่า สปิริตหรือว่าจิตวิญญาณที่เขาอยู่ในเวอร์ชั่นที่เขาเคยคบกับเราอ่ะ มันหายไปแล้วมันไปแล้วตอนเนี้ยเขาเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้วเราสามารถพูดได้เลยว่าเราไม่รู้จักเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิง ทุกคนนะคะที่แบบว่า healing เราอยากให้ผู้หญิงทุกคนอะ healing รักตัวเองแล้วก็ พยายามอยู่ในพลังงานของตัวเอง แต่ไม่ต้องกลัวความรัก ไม่ต้องกลัวผู้ชาย ไม่ต้องกลัวการเดทนะคะ ไม่ต้องกลัวการเชื่อใจ แต่ให้ทุกคนอะ เลือกตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า healing ปมที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นปมจาก พ่อ ปมจากแม่ ปมจากอะไรก็ตามเนี่ย พอเราเยียวยาไปได้เรื่อยๆ แล้วเราให้อภัยไปได้เรื่อยๆอะทุกคน พลังงานเราก็จะสูงขึ้น แล้วเราก็จะเห็น truma ของเรามากขึ้น ซึ่งทุกๆคนนะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้เรามี relationship ด้วยเนี่ย ก็เพื่อที่จะเบิกเนตรเรานั่นแหละว่าเรายังมีปมไหนที่เรายังแก้ไม่ผ่านในชีวิตของเราเพื่อที่จะซ้อมก็เหมือน training อะซ้อมที่จะไปสู่ soulmate หรือว่าคนที่แบบ10เต็ม10ของเรา วันนี้เราก็อยากมาฝากทุกคนนะว่า การที่เราโดนนอกใจหรือการที่เราโดน ผู้ชายทำนู่นทำนี่นะคะ มันไม่ได้ลดคุณค่าในตัวเรา มันแค่เป็นสิ่งที่มาบอกเราว่า จุดไหนที่เราจะต้องทำงานกับมันให้มากขึ้น และจุดไหนที่เราจะต้องสังเกตความผิดปกติ จากผู้ชายให้ได้มากที่สุด นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ติดอยู่ในความมโน มากเกินไปจนเรา ignore red flag เหมือนที่เราเคยเจอ วันนี้เราก็อยากจะฝากผู้หญิงทุกคนให้รักตัวเองกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ทำให้เราอ่ะเป็นเขาเรียกว่า wholeness เป็น one ก็คือเราจะได้ attract คนแบบเดียวกันเข้ามาใช่ไหม ถ้าเราขาดอ่ะ ขาดอะไรละสักอย่างเราก็จะ attract คนที่ขาดแบบนั้นเข้ามา แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบเต็มของเราอ่ะ เราก็จะ attract คนที่เต็มเข้ามา แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าทั้งสองคนนะคะเทใส่ เทให้กัน เทให้กันจนแบบ ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบอ่ะ แต่ถ้าเรา attract คนที่ขาดเข้ามา เพราะว่าเราอยากได้ความรักอ่ะ ยิ่งคบกันไปอ่ะ มันก็จะยิ่ง ถ่วงพลังงานกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างขาด แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็น relationship ที่จบแบบไม่ค่อยสวยงามนะคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองก่อน แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง heal แล้วก็ รักตัวเองให้มากๆนะคะทำอะไรที่เรามีความสุข อยู่ในพลังงานที่สูงเข้าไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดึงดูดเข้ามาตามคนที่เราเป็นค่ะ